สร้างรายได้ด้วย Affiliate กับ AMOT รับรายได้เพิ่ม สาม เท่ารีบมาสร้างรายได้กัน สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพิลมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ช่องในตุ๊กสอนออนไลน์มืออาชีพนะครับ ในวิดีโอนี้เนี่ยย้อนออกมาอยู่ในส่วนของ Affiliate นะครับ ด้วย AMOT นะครับ ว่าทำยังไงเนี่ยให้เราได้รายได้เพิ่ม สาม เท่าตัวนะครับ สาม เท่าเลยจริงๆ โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยเราก็แค่ถ้าเราไปทำ Affiliate บางบาง Affiliate เนี่ยเราแค่เขาเรียกว่าโพสต์แล้วเราก็ได้รับเงินมาใช่ไหมครับ แต่ใน AMOT เนี่ยไม่ใช่ เขาจะมีจ่ายค่าค่าแรงหรือว่าจ่ายรายได้เพิ่มเนี่ยนะครับ แยกออกมาอีกอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้รายได้ สาม เท่ายังไงนะฮะแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นฝากเพื่อนๆ กดติดตามกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตามนะครับ เนื้อหาเกี่ยวกับการสร้างรายได้ เทคนิคการสร้างรายได้ ภายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ โอเค มาต่อกันเลยละกันนะครับอ่ะมาดูกันนะครับว่าตัว AMOT เนี่ยนะครับเขาจะจ่ายรายได้เนี่ยนะครับ เพิ่มให้กับเรายังไง AMOT เนี่ยเป็นเห็นไหมครับ Affiliate Marketing นะครับ ออนไลน์ Trade นะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของการทำ Affiliate นะครับ เน้นๆหลักๆ ก็จะเป็นพวกสินเชื่อนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูข้อมูลแล้วกัน มาดูเรื่องของการรับรายได้ก่อนดีกว่า อ่า มานะครับ ผมขอใช้รูปภาพนี้เลยง่ายๆนะครับ ตัวระระบบของ AMOT เนี่ยเขาก็จะมีแผนการจ่ายรายได้เนี่ยทั้งหมดนะครับ ก็คือเพิ่มขึ้นนอกจากเราเองเนี่ยเป็นคนที่จะไปกระจายพวกแบนเนอร์แล้วเนี่ยนะครับ เรายังสามารถที่จะสร้างทีมสร้างสาขาได้ด้วย สมมติว่าวันนี้เรามีเพื่อนนะครับอ่าพอเราสมัครเข้ามาเสร็จแล้ว เรามีเพื่อนเพื่อนสนใจ เพื่อนสนใจเพื่อนก็สมัครเข้ามา เพื่อนเนี่ยนะครับทำรายได้ได้เท่าไหร่นะครับ เราได้ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เพื่อนเราเนี่ยก็เอ้ยได้รายได้นี้นะก็ไปแนะนำเพื่อน เพื่อนมาสมัคร เพื่อนคนที่สองเนี่ยนะครับเขาไปแนะนำอ่าโปรเจกต์ของตัว AMOT เนี่ยนะครับ ได้รายได้เท่าไหร่ AMOT จ่ายเพิ่มให้เราอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็คนที่สองเนี่ยก็ตื่นเต้นไปบอกคนที่สาม คนที่สามก็สร้างรายได้เพิ่มนะครับ ทั้งหมดเท่าไหร่ไม่รู้เราได้ สี่เปอร์เซ็นต์ อ่า เห็นไหม อันนี้คือสรุปแล้วเราได้เพิ่มรายได้เพิ่มเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้องขึ้นอยู่กับว่าทุกคนต้องมีรายได้นะครับ ทุกคนต้องมีรายได้แล้ว ตัวของ AMOT เองเนี่ยก็จะเป็นคนนะครับ จ่ายเงินส่วนต่างอันนี้ไม่ได้ว่าไปหักหัวคิวจากเพื่อนเรานะไม่ใช่นะครับ ตัวระบบของ AMOT เนี่ยเขาจะเขาจะเขาเรียกว่าจ่ายเพิ่มให้เรา เองเลยอ่าเห็นไหมตรงนี้เนี่ยสังเกตนะครับว่าไม่จำกัดนะไม่จำกัดนะครับฝั่งพวกนี้ไม่จำกัดเพราะฉะนั้นนั่นแปลว่าถ้าเกิดว่าเรามีคนที่มาร่วมงานเยอะนะครับเขาสร้างรายได้ได้เราก็สร้างรายได้ได้ด้วยเช่นกันนะครับอ่ะมาดูตัวอย่างก็คือสมมุติว่าถ้าวันนี้เพื่อนเรานะครับคนที่หนึ่งเนี่ยที่เขามาสมัครคนแรกเนี่ยเขาสร้างรายได้ให้เราเนี่ยนะครับก็คือ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยเราได้ค่าคอม สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเท่าไหร่ครับ หนึ่งพัน ถูกไหมครับถ้าเกิดว่าเพื่อนเราคนที่สองเนี่ยนะครับก็คือเพื่อนของเพื่อนเรานี่แหละเขาก็ไปสร้างรายได้ของเขาเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเพิ่มมาอีกหกร้อยนะครับแล้วก็คนที่สามเนี่ยเขาก็ไปสร้างรายได้ของเขาสมมติว่า หนึ่งหมื่น เนี่ยเราได้เพิ่มมาอีกก็คือเท่าไหร่ครับ สี่ร้อย รวมแล้วเราจะรับรายได้ในเดือนนั้นในเดือนนั้นหรือว่าในรอบบิลนั้นเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ สองพัน บาทเพิ่มขึ้นมาไม่เกี่ยวกับที่เราขายของได้นะไม่รวมกับที่เราขายพวกโปรเจกต์ของสินค้าที่อยู่ใน AMOT ได้อ่าโอเคโอเคไหมนั่นแปลว่าถ้าวันนี้เรามีเพื่อนเยอะมีคนเยอะนะครับเราก็มีโอกาสที่จะได้รับรายได้เพิ่มอีกสามเท่าตัวเลยทีเดียวทีนี้เพื่อนๆก็คงอยากจะรู้แล้วแหละว่าเอ้ยแล้วมาถึงขนาดนี้แล้วจะต้องทำยังไงนะครับวิธีการก็คือนะครับให้เพื่อนๆนะครับให้เพื่อนๆอ่าวิธีการนะครับก็ให้เพื่อนๆนะฮะคลิกที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ลงทะเบียนเลยนะครับลงทะเบียนจากลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับอ่าลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับก็เข้าสู่ระบบได้เลยอ่าเข้าสู่ระบบนะครับตามนี้อ่ะนะครับก็มาถึงก็เข้าสู่ระบบนะครับคลิกเข้าสู่ระบบเลยส่วนวิธีการลงทะเบียนนะครับผมสอนเอาไว้แล้วนะครับอยู่ตรงนี้อ่ะเพื่อนๆก็ไปดูได้วิธีการลงทะเบียนนะครับอ่ะเสร็จเข้ามาแล้วก็เข้าสู่ระบบเลยอ่านะครับพอเราเข้ามาแล้วก็ให้เราสังเกตจะมีอยู่คำหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับผู้แนะนำนะนะครับเราก็คลิกเข้าไปเลยผู้แนะนำนะครับเราก็จะเห็นลิงก์ลิงก์อันนี้เนี่ยนะครับเราสามารถเอาไปแชร์นะครับในสื่อโซเชียลอย่างเช่นสมมติผมแชร์ใน Facebook นะครับผมแชร์ใน Facebook ก็ก็ได้เลยอ่าแบบนี้นะครับก็เอาไปแชร์ใน Facebook นะครับทีนี้เราก็อาจจะไปใส่คอนเทนต์เพิ่มใส่เนื้อหาใส่รายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าตัวระบบเนี่ยนะครับเขาจะฟีดหน้าตรงนี้ขึ้นมาให้เรานะครับหรือว่าถ้าเราไม่อยากให้เป็นอันนี้เรียกเป็นตัว backlink เป็นตัว backlink นะครับถ้าเกิดว่าเราอยากได้รูปภาพเองสมมติว่าเราอยากได้รูปภาพเองเป็นรูปภาพอันนี้อ่าผมก็ไปโหลดรูปภาพมานะครับขออนุญาตออกไปที่รูปภาพนะครับอืมอย่างนี้เลยอ่ะผมก็เลือกอันนี้ แล้วเราก็ใส่เข้าไป สมมุติว่าเรามีเนื้อหาเราก็ใส่เข้าไปเลยสร้างรายได้ สร้างรายได้ อ่าผมก็ใส่แบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็ ใส่เพิ่มขึ้นมาสักนิดนึงคือต้องบอกก่อนนะว่าตัว AMOT เนี่ยคือคุณสมัครฟรีนะครับฟรีเลยแบบไม่ต้องทำอะไรเลยแถมคุณยังได้เงินเพิ่มอีก สามเท่าตัว จากการ จากการที่เราหนึ่งก็คือเรากระจายลิงก์ที่เป็นในเรื่องของการแนะนำคนให้เข้ามา ทำการตลาดเอาจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเหมือนตัว AMOT เองเนี่ยเขาต้องการให้เราเนี่ยแหละเป็นคนช่วยโปรโมทพอเราเป็นคนโปรโมทก็อ่ะก็เหมือนเป็นการเอาค่า ad หรือว่าค่าสื่อโฆษณาที่จะต้องไปออกให้กับคนอื่นเนี่ยเอามาออกให้เรา แค่นั้นเองครับไม่ได้มีอะไรมากเงื่อนไขไม่ได้มีอะไรมากแล้วก็ไม่ได้มีข้อผูกมัดถามว่าเราสมัครฟรีแล้วเราไม่ไม่ได้ทำอะไรเราจะได้เงินไหมก็ไม่ได้นะครับเราก็ต้องไปเรียนรู้เทคนิคการแชร์การโพสต์นะครับ ต่อไป ซึ่งวิธีการพวกนั้นเนี่ยนะครับผมได้สอนไปแล้วในวิดีโอแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไปติดตามแต่ว่าเดี๋ยวผมจะย้อนกลับมาสอนเพิ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับแยกเรื่องของเทคนิคการโพสต์ไปเลยนะครับอ่ะอันนี้ผมก็ใส่เพิ่มนะสนใจคลิก อืม ก็แบบนี้เราจะเอาลิงก์นี้ไปย่อในในส่วนของเรียกว่าในไหนครับใน พวกอ่า Bitly ก็ได้นะหรือว่าในตัวอื่นเนี้ยก็ได้นะครับอันนี้ผมขออนุญาตไม่นะผมก็ ใส่ไปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็คลิก ปึ๊บโพสต์ไป นะครับก็แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นพอมีคนคลิกกรอกข้อมูลเข้ามาเห็นไหมครับพอมีคนคลิกกรอกข้อมูลเข้ามาก็จะมีข้อมูลขึ้นมาให้เราแบบนี้ นะครับอันนี้ก็คือเป็นทีมงานของเราที่เข้ามาทีนี้ถ้าเกิดเขาสร้างรายได้ขึ้นมาเนี่ยเราก็จะได้รับ คอมมิชชั่นเพิ่มทันทีนะครับส่วนของตัวนั้นเนี่ยเราก็ค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าไม่ใช่ว่าคุณมาสมัครแล้วคุณไม่ได้โพสต์ไม่ได้แชร์อะไรเลยแล้วจะมีได้ไม่ใช่นะครับต้องบอกแบบนั้น คุณจะต้องทำการตลาดให้กับทาง AMOT ก่อนนะครับแล้วคุณถึงจะได้รับรายได้นะครับซึ่ง ไปดูใน วิดีโอแรกนะครับที่ผมสอนไปแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมีวิดีโอที่สามนะครับมาเพิ่ม นะครับเขามีเครื่องมือพิเศษช่วยเราด้วยอ่าตามดูแล้วกันนะครับ โอเคก็ฝากเอาไว้แล้วกันสำหรับการสร้างรายได้เพิ่มนะครับรายได้เสริมนะครับแบบฟรีๆกับ ตัว AMOT นะครับเป็น Affiliate เรื่องของการโปรโมทหรือก็กระจายแบนเนอร์นะครับไปในสื่อโซเชียลต่างๆนะครับอ้อลืมไปบอกไปจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของบัตรเครดิตสินเชื่อนะครับประกัน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ลองดูสำหรับท่านที่มาในแนวนี้อยู่แล้วเนี่ย อันนี้ก็ น่าสนใจนะครับ โอเค ก่อนจากกันไปเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกันกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอนะครับ แล้วก็ จะมีเทคนิคดีๆมาฝากกันนะครับ ท่านใดที่กด Subscribe ก็ขอให้ปีนี้ สองพัน สองศูนย์สองหนึ่ง นะเป็นปีที่เงินทองไหลมาเทมา ร่ำรวยเงินทองกันทั่วหน้านะครับ สวัสดีครับ